สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถคันนี้นะฮะ ฟอร์ด เลนเจอร์ สปอร์ต นะครับ ว่าเราทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะฮะ นะครับ ก่อนอื่นดูรอบคันก่อนนะครับ สำหรับเจ้า Ranger Sport คันนี้นะครับทำการตกแต่งนะฮะ ชุดหน้ากระจังหน้าเป็นของ Victor นะฮะ ครับพร้อมคิ้วล้อนะครับของ Victor รอบคันเลยนะครับ สเต็ปกระยกก็ยกหน้าสองหลังสองนะครับ พร้อมปีกนกปรับองศา ของโปรเพนเดอร์นะฮะ ต่อด้วย กันโคลงนะฮะของโปรเพนเดอร์นะครับ ยกหน้าสองหลังสอง แม็กขอบ ยี่สิบ ออฟ ยี่สิบสี่นะครับ ลายเขากวางครับยางเป็น all terrain นะครับ สองเจ็ดห้าห้าห้านะฮะ ก็หล่อๆแบบเรียบๆไปอีกแนวหนึ่งนะครับ สนใจ แต่งรถ สไตล์นี้หรือสเต็ปนี้ติดต่อมาทางเราได้เลยครับ ฟิชช็อปนะฮะ รถยกสูงบริการสไตล์ by ฟิชช็อปนะครับ ที่นี่เรา มีบริการทุกอย่างนะครับ service พร้อมนะครับ รับซ่อมทุกระบบนะครับ ของรถทุกยี่ห้อนะสนใจทักทายกันได้เลยนะครับ นะครับ พร้อมจบส่งลูกค้าทันทีครับ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับผมโชคดีมีชัยครับโชคชัยมีนมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับที่ฟิชช็อปเรานะครับ นี่ฮะ รับซ่อมรับ ตกแต่งยกสูง สวิตทุกยี่ห้อนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ทักทายกันมาได้เลยนะฮะขอบคุณครับผม